ปรินิพพานนิพพานสังสารวัฏ ตอนนี้ว่าเราเล่าปรินิพพานไปเต็มที่เราจะเล่าเรื่องนิพพานกับสังสารวัฏ มันตัวนิพพานเรื่องของความสงบสุข ก็เหมือนกับเด็กทารกอ่ะบริสุทธิ์เด็กทารกอ่ะอ่าอย่างพระพุทธเจ้านี่โง่ซะบ้างเนี่ยนี่บริสุทธิ์เด็กเด็กทารกอ่ะ อ่าเราก็สอนคุณนะเออนี่นะทำตักบาตรกับ โสดาตักบาตรกับพระธรรมดาก็สู้ตักบาตรกับโสดาบันไม่ได้ตักบาตรกับโสดาบันก็สู้ตักบาตรสกินาคามีไม่ได้ตักบาตรสกินาคามีก็สู้อนาคามีไม่ได้ตักบาตรกับอนาคามีสู้ อรหันต์ไม่ได้ตักบาตรอรหันต์สู้ตักบาตรพระเจ้าไม่ได้ มันเป็นเทคนิค มันเป็นเทคนิคจะมีการกล่าวถึงเรื่องโสดาบันสกินาคามีอนาคามีอรหันต์เนี่ยในชั้นนิพพานแหละ ที่เขามาสอนคุณเนี่ย แต่เมืองเมืองนอกเขาจะเรียกว่าพวกเมสยาเหนือโลกโลกุตระเขาก็มีของจีนก็มีเต๋าอ่ะ เหนือโลกอ่ะแต่ขงจื้อเนี่ยเป็นทิศทางของทางโลกเห็นไหมอ่าแต่ว่าถ้าเต๋าเนี่ยเล่าจือเนี่ยเป็นพวกเหนือโลก แต่ว่าทางพระไตรปิฎกเราสามารถแปลให้ฟัง ทิศทางนี้ โสดาบันก็คือจอมยุทธผู้กล้า สกิทาคามีนักเลงมาเฟียอังยี่ยากุซ่าอนาคามีพ่อมดหมอผีแฮร์รี่พอตเตอร์เห็นไหมก็เหมือนหมอปลาเนี่ยพวกอนาคามีเนี่ย ใช่ป่ะ อรหันต์ก็บริสุทธิ์เด็กทารกเมืองไทยเนี่ยพระทารกนั่นแหละพระเด็กทารกอ่ะชักว่าวกินเหล้าไหวพระแทงหวยเที่ยวห้างดูหนังฟังเพลงได้ไหมไม่ได้เด็กทารกเลยฮะเด็กทารกบริสุทธิ์เด็กทารกอ่ะพวกพระเกจิเห็นไหม แต่อรหันต์จริงๆนะไม่ใช่แกล้งทำเป็นอรหันต์นะเออพระพุทธเจ้าเนี่ยโอเคที่ผมเล่าไปแล้ว อิสระในการร่วมเพศมีความสุขแบบชั่วนิรันดร เท่ากันหมด ไม่มีเจ้านายพ่อแม่ญาติพี่น้องลูกเมียเพื่อนบริวารและศัตรูไม่มีเรื่องชาติศาสนาวรรณะสีผิวสถาบันและความคิด เห็นไหมชาติศักดิ์ศรีสำนึกความโกรธ ชีวิตมีความสุขชั่วนิรันดร ไม่อยากกูกลัวแล้วไอ้ความทุกข์ กูไม่อยากมีตัวตนในโลกนี้แล้วเห็นไหม ที่ไหนได้ไม่ได้คำว่าดับคือคือไม่มาเกิดในโลกโลกียะแล้วแต่มันไปเกิดในโลกุตระชั่วนิรันดรโอ้โหวัดใจเลยนะ ถ้าเวลาบอกว่ามึงหายไปนะมีคนอยากจะนิพพานมาไม่เอานะ เพราะอะไรมันกลัวไงโอ้กูสามารถเป็นเพียงมาเยอะกูมีเงินหน้าชื่อเสียงแล้วตัวกูหายไปเลยเงี้ย โอ้ยโลกุตระเนี่ยไอ้โง่ เงินหน้าชื่อเสียงไม่มีความหมายเลยมึงยังไม่ได้ทุกอย่าง ชั่วนิรันดรปัญญาความรู้แจ้งมึงจะมีทำไมเพราะมึงไม่มีผู้ร้ายมึงไม่ต้องกลัวใครทำอะไรมึงต้องมีปัญญาไปป้องกันตัวเห็นไหม เหรอเออเดี๋ยวผมโดนมาแล้วต้องทุกข์ขนาดนั้นน่ะแต่ถ้าพวกคุณรู้ก่อนใช่ไหมวันหน้าคุณรู้ไงเฮ้ยตัวกูหายไปเลยนะ หายจากโลกียะหมายถึงว่ามึงจะมาเที่ยวโลกียะได้มันก็มีตัวมึงอะแต่มึงจะไม่เกิดในโลกียะแล้วมึงจะไม่เกิดในครรภ์ในไข่ในไข่ชั่วนิจนิรันดร แต่ก็ไม่ใช่จบแค่นั้นนะมึงมึงเข้าโลกุตระมึงก็มาสอบนี่อีกอะเขาเรียกว่าฌานแปดฌานสี่ญาณสิบญาณสิบหกจะได้กินได้นอนได้เดินทางไปไหนมาไหนได้ปกติทำงานได้บวชได้ธุดงค์ได้ คิดพูดคิดทำคันเทระจินใจเป็นโทษด่าประธานตีหม้อเพราะโลกิยะมันเรื่องอย่างเงี้ยสังสารวัฏเนี่ยไอ้มาพวกมาเฟียพวกอังยี่พวกไอ้อดอฟพวกแม็กซิมิเลียนน่ะ พระไตรปิฎกขนาดนี้นะ ไปให้เข้าใจมันเป็นแบบนี้เลยแต่ที่พระเนี่ยเขาพูดแบบเด็กทารกศีลห้าศีลแปดศีลสี่ศีลสองก็ดี ก็ดีกตัญญูกตเวตาจริยธรรมแบบอย่างที่ดีงามคุณธรรมปัญญาบวกเมตตาพระธรรมเมตตาธรรมศีลธรรมเหนือโลกโลกุตระอุเบกขากรรมก็ดีก็ดี แต่โลกความเป็นจริงที่มันจะไปเจอเนี่ยแม่งโอ้โหคนผีปีศาจซาตานยักษ์มาร โอ้โหฮัลโหลโหแล้วผมบอกคุณฟัง ดังนั้นน่ะจงต้องมันบำเพ็ญเพียรบารมีเลิกพูดอะไรนิพพานนิพพานเนี่ย คนอยากได้จะไม่ได้ มาเอาฌานสี่ดีกว่าฌานแปดญาณสิบหกญาณเออเขาเรียกญาณสิบอะไรพวกเนี้ยคือเจริญสติอ่ะ ส่วนแบบปัดเป่ารังควาน